Unlock ตัวที่หนึ่งก็คือองค์กรใหญ่ละก็คือ อิฟมา นะครับถ้าผ่อนผัน
ค่ะ
หรือไม่ผ่อนผันก็เลยแต่ถ้าผ่อนผันปุ๊บมันก็จะมีทั้งบวกทั้งลบ
อืม
ไม่ผ่อนผันก็มีทั้งบวกทั้งลบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอ unlock ที่สองก็คือ กัมพูชาเองก็คือกุนขแมร์เอง
ค่ะ ต้องถอยอย่างเงี้ยเหรอ
ต้อง ก็คือถอยคนละก้าวผมผมใช้คำว่าถอยคนละก้าวแล้วก็กระโดดให้ไกลขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงถ้าหากว่า มีสี่ชาติจริงๆ อิฟมาหรือนี่ก็คงไม่มีปัญหาให้เขาจัดไป
ค่ะ
ส่วนจะไปบวกเป็นเหรียญทองกี่เหรียญก็ก็คงไม่ว่ากันก็ให้มันผ่านไปให้ให้สิทธิ์เจ้าภาพไป
อืม
ให้สิทธิ์เจ้าภาพไปแต่ถ้า
ค่ะ
เหลือสามชาติคุณก็ต้องยอมรับกติกาเหมือนกันว่าถ้า
ก็เป็นกีฬาสาธิตแทนที่อาจารย์บอก
ต้องออกไปในรูปนั้นเลยเพื่อไม่ให้ กัมพูชาเสียหน้า
ค่ะ
ต้องให้เขาจัดกีฬาสาธิตไป นะครับถ้าไปห้ามเลยไม่ให้จัดเลยผมว่ามันก็ เหมือนกับไม่ให้เกียรติเจ้าภาพเหมือนกัน
อืม
พูดแบบบวกนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
unlock ที่หนึ่งกับ unlock ที่สองเนี่ยจริงๆถ้าเรามองแบบที่เราคุยกันเนี่ยมันค่อนข้างจะง่าย
ค่ะ
แต่ในมิติของ ลึกๆทางการเมืองเราไม่รู้ว่า โจทย์จริงๆของเขาเนี่ย
ค่ะ
คืออะไร
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราคงต้องค้นหาต่อแล้วก็รอ ใกล้ที่จะซีเกมที่จะจัดการแข่งขันจริงๆว่าตกลงแล้วกุนขแมร์จะจัดได้ไม่ได้
อาจารย์แต่ว่าพอพูดคำว่าโอลิมปิกอ่ะช่วงที่แล้วอาจารย์บอกไว้บอกว่า
ครับ ครับ
โอลิมปิกห้ามอยู่แล้วไม่ให้เอากีฬาเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมือง
ถูก ถูกต้องครับนั่นคือปฏิบัติการตั้งแต่สมัยกรีก ยุคโรมันยุคกรีกเลยแล้วก็ไล่มาจนกระทั่งเรามี เอ่อ เขาเรียกว่าโอลิมปิกนานาชาติโอลิมปิกสากล
ค่ะ
แล้วก็มีโอลิมปิกแต่ละทวีปโอลิมปิกเอเชียเขาจริงๆเขาไม่ให้การเมือง ยุ่งกับการกีฬา